TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยมาแล้วครับ ในคลิปนี้ผมจะสอนทุกท่านสร้างตัวการ์ตูนที่พูดได้ที่เป็นไวรัลในคลิปวิดีโอต่างๆ เราจะมีวิธีการทำยังไง ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ จะให้ทุกท่านดูตัวอย่างที่กระผมได้ทำไว้ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นี่คือการ์ตูนที่ผมได้ทำไว้ครับ
จะบอกว่าผมกลิ่นแรง แต่ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรง และภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม
นี่ครับ
ถึงใครจะบอกว่าผมกลิ่นแรง แต่ถ้าอยากมีหัว
นี่โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะมาสร้างตัวการ์ตูนก่อนนะครับ ตัวการ์ตูนที่ผมจะสร้างในวันนี้เนี่ยก็คือเอาง่ายๆเลยครับ เป็นพวกของอ่านี่ครับ ผมจะสร้างเป็นภาพ เอาภาพเดิมที่ผมสร้างเนาะ ไปที่ Google Gemini ครับ ตรงนี้พิมพ์เข้าไปครับ จากนั้นครับนะเราก็คลิกเข้าไปที่ Google Gemini ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อมาหน้านี้แล้วทุกท่านก็จะไปที่คำว่าสร้างรูปภาพนะครับ ที่เป็นรูปกล้วยที่อยู่ข้างล่างนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นครับเราก็กดวางพร้อมตรงนี้ ผมจะบอกว่าให้สร้างภาพการ์ตูนนะครับ ที่เป็นกระเทียมนะครับ แบบ สาม ดี นะครับ ขนาด สิบหกต่อเก้า นะครับ มีตานะครับ ปากนะครับ ยืนยิ้มอยู่บนโต๊ะในห้องครัวหน้าตาน่ารักเป็นมิตรนะครับ กดส่งครับ ดูนะครับว่านะดูนะครับ มาแล้วนี่ครับ นี่ครับ ผมได้ภาพกระเทียมแล้วนะครับ นี่คือกระเทียมนะ เมื่อเราได้ภาพแล้วเรากดเห็นลูกศรดาวน์โหลดข้างบนไหมครับ ดาวน์โหลดแบบเต็มครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแบบเต็มแล้วนะครับ เราได้ภาพขอเช็คภาพก่อนนะครับ นี่ได้ภาพแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาภาพนั้นไปใส่เสียงแล้วก็ทำให้ภาพขยับได้แบบนี้
ใจที่แข็งแรง
อ่าโอเค เรามาไปที่ เอ ไอ ตัวต่อไปกันเลยนะครับ เอ ไอ ตัวต่อไปที่ผมจะให้ทุกท่านแนะนำก็คือ Grok นะครับ เอ ไอ นะครับ นี่นี่ครับ ตัวนี้ครับ Grok AI อ่าผมจะล็อกเอาท์ก่อนนะ ถ้าสมมติถ้าใครไม่เคยสมัครเดี๋ยวจะสอนวิธีการนะ ล็อกเอาท์ก่อนนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยว sign out ก่อนนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาหน้าแรกของ Grok นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครยังไม่เคยสมัครให้กดคำว่า sign up ใครสมัครแล้วกด sign in อ่ะ ผมจะลอง sign up อีกรอบหนึ่งดูซิได้ไหม กด sign up นะครับ สีดำ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกบัญชี Gmail ของเรานะครับ เราต้องมี Gmail เนาะ คลิกเข้าไปเลือกบัญชีของเราเลยครับ อ่า เลือกบัญชี จากนั้นเราก็นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่ง มาแล้วนะครับ เราจะไปที่เมนูที่มีชื่อว่านะครับ Imagine เห็นไหมฮะตรงนี้ที่เป็นรูปรูปภาพนะ Imagine ตรงนี้คลิกเข้าไปครับ มาแล้วครับมาแล้ว เราจะวางพร้อมนะครับให้กระเทียมของเราพูดได้ พร้อมของผมเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะอ่าปั๊บผมจะให้พูดว่าอะไรดีอ่าให้พูดว่าอ่าให้พูดว่านี่เราก็บอกเลยให้พูดว่าอะไร ถึงใครสวัสดีผมกระเทียมก็แล้วกันนะครับอ่าสวัสดี ผมคือกระเทียมอ่าอาจจะพูดว่าไงนะครับ ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ต้องทานผมบ่อยๆอ่ะสมมุตินะครับต้องทานผมนะครับอะไรกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราและแนบนะครับนะนี่พร้อมนี้ผมจะวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ผมไปแนบรูปก่อนนะ แล้วก็เราก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ รูปที่เป็นตัวแนบไฟล์นะครับ ไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับ แล้วยังไงต่อไปเอาภาพกระเทียมของเราเข้ามาเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับคลิกให้เป็นวิดีโอนะครับ อ่ารอก่อน make video อ่าเดี๋ยวขอ cancel ก่อนนะครับ เริ่มใหม่นะครับอ่าผมลืมบอกไปว่านะครับ ก่อนที่เราจะทำเนี่ยอ่าเราเลือกรูปนี้ก่อนเนาะอ่าเราติ๊กที่รูปนี้เนาะรูปนี้ปั๊บเนี่ยขอแนบไฟล์ใหม่เลยแล้วกันนะครับ image ตรงนี้เรามาเปลี่ยนก่อน เราจะมาเปลี่ยนเป็นวิดีโอ generate นะครับให้ทำเป็นวิดีโอนะครับ ไปอัปโหลดไฟล์มาใหม่ครับ แล้วเราก็เลือกรูปกระเทียมของเราเลย แล้วก็วาง prompt นะครับ เมื่อกี้ผม Copy prompt คำพูดไว้อยู่นะครับปึ๊บแล้วกดส่งใหม่ครับปึ๊บ cancel ก่อนนะครับ แล้วกดส่งใหม่นะครับเดี๋ยวรอส่งใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับอ่าโอเค วางแล้วส่งใหม่ครับป้ายนะครับ ดูครับ ผมจะให้พูดว่านะครับ สวัสดีผมคือกระเทียมนะครับ ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ดีที่ยอดเยี่ยมต้องทานผมนะครับอ่าตรงนี้แล้วก็รอครับจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ตอนนี้ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ แล้วนะครับ อ่าดู
สวัสดีครับ ผมคือกระเทียม ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมต้องทานผมนะครับ
นี
สวัสดีครับผมคือกระเทียม
่
ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมต้องทานผมนะครับ
นี่ครับเมื่อเราพอใจแล้วเราก็กดคำว่า
สวัสดีครับผมคือกระเทียม ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมต้องทานผมนะครับ
อะไรครับ อ่า สักครู่นะครับนี่ครับกดดาวน์โหลดนะครับปึ๊บ
สวัสดีครับ ผมคือกระเทียมถ้าอยาก
กดเบรกไว้ก่อนนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ลองดูซิ กระเทียมของเรานะครับ ได้คลิปวิดีโอลงเครื่องแล้ว
สวัสดีครับ ผมคือกระเทียม ถ้าอยากมีหัวใจที่แข็งแรงและภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยมต้องทานผมนะครับ
อืมเรียบร้อยครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
นี่คือวิธีการสร้างการ์ตูนนะ ง่ายๆเลย
อยากมีหัวใจที่แข็งแรง
ได้แล้วครับ นะ นี่คือวิธีการสร้างตัวการ์ตูนนะครับ ที่สามารถพูดได้นะครับ ซึ่งเป็นไวรัลนะในปัจจุบันนี้เลยนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ หากท่านชอบคลิปดีๆอย่างนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และก็กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ คอนเทนต์ดีๆมีสาระที่ผมได้คอยอัปเดตลงไปนะครับ ผมจะคอยอัปเดตแล้วก็ทยอยลงคลิปไปเรื่อยนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบครับ สวัสดีครับ